ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องที่ว่า ปลูกต้นไม้เนี่ย ในระหว่างที่ต้นไม้เราจะโตนะครับ ก่อนที่มันจะโตเป็นป่าแบบนี้ สามปี สี่ปีแรกนะครับ มันสามารถปลูกพืชอะไรได้บ้างที่เป็นพืชระยะสั้น หรือบางอย่างอาจจะระยะนานขึ้นมาหน่อย อ่า อาจจะได้หลายปีนะครับ รอก่อนที่จะต้นไม้เติบโตนะครับ ในระหว่างนั้นก็อาจจะสร้างรายได้สร้างแหล่งอาหารได้นะครับ <coughs> สร้างแหล่งอาหารเนี่ยลิ้นพันกันอีกแล้ว <coughs> หลายคนนะครับที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ก็มักจะเกิดคำถามว่าปลูกต้นไม้เหรอ ปลูกป่าปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไรกัน นี่แหละนะครับ แต่คนที่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคนที่เขารู้เขาแล้วเขาก็จะอ๋อ ก่อนที่ต้นไม้จะโตเนี่ย มันสามารถปลูกพืชระยะสั้นได้ อ่า บางทีเนี่ย ถ้าสมมตินะครับ ถ้าป่าใครปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนี่ย ปีแรกจะปลูกข้าวไร่ก็ได้ อ่า ปลูก สองสาม ปีแรกอะปลูกได้เลยนะครับ ก่อนที่ต้นต้นไม้มันจะเติบโตบดบังแสง อ่า หรือใครไม่อยากทำข้าวไร่มันก็ปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับ มาปลูกข้าวโพดก็ได้ ปลูกมันสำปะหลังก็ได้ บางคนผมเห็นเนี่ยปลูกอ้อยก็มีนะครับ ปลูกอ้อย ปลูกต้นไม้ในป่าอ้อยเลย แต่ก็ต้องระวังเรื่องไฟที่จะมาไหม้ป่าอ้อยด้วยแล้วกัน บางท่านปลูกข่าก็มี อ่า บางท่านปลูกข่า บางท่านปลูกต้นกระเจี๊ยบนะครับ แต่ก็ต้องไปเลือกดูด้วยนะว่าพืชบางอย่างเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้ระบบน้ำเลยนะครับ อย่างข้าวโพดถ้าปลูกถูกฤดูกาล ข้าวไร่ปลูกถูกฤดูกาล กระเจี๊ยบปลูกในฤดูฝน ไม่ต้องทำระบบน้ำนะครับ พวกนี้ อ่า ต้นข่าเหมือนกัน ถ้า ถ้าปลูกในฤดูฝน แต่ถ้าจะทำข่าองข่าอ่อนอะไรก็อาจจะต้องทำระบบน้ำ บางอย่างอาจจะต้องลงระบบน้ำ แต่บางอย่างไม่ต้องทำนะครับ ปลูกตามธรรมชาติได้เลย ในฤดูฝนเราก็ปลูกไป พอปลายฝนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้เราพอได้บ้างนะครับ เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากิจกรรมในสวนต่างๆ ค่าน้ำมันตัดหญ้า ค่าพันไม้ได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ารอให้ต้นไม้เติบโตอย่างเดียวนะครับ ถ้าหลักการตามอีกแบบหนึ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพาทำนะครับ เขาก็ปลูกข้างๆกันก็ได้ อย่างต้นไม้อย่างนี้นะครับ จะปลูกพวกพริก พวกตะไคร้ พวกข่า ต้นเดียวกันเลยก็ได้ ต้นกล้วยด้วย ใกล้ๆกันนะครับ แล้วลงระบบน้ำสปริงเกอร์ ให้ต้นหนึ่ง มันก็จะได้อะไร ได้ต้นไม้เราต้นหนึ่งที่จะเติบโตไปข้างหน้า ได้ต้นกล้วยอาจจะอยู่ ห้า หก เจ็ด ปีอ่า ได้อะไรอีกล่ะ ได้ข่าด้วย ได้ตะไคร้ด้วย ได้พริก ได้ โอ้ พืชพันธุ์หลากหลายอย่าง อยู่ในเวิ้งเดียวกัน อยู่ในรัศมี ตารางเมตรเดียวกัน อย่างนั้นก็ได้นะครับ มันมีวิธีปลูก หลากหลายอย่าง ไปค้นหาเพิ่มเติมคำว่าหลุมพอเพียงก็ได้นะครับ อ่า ถ้า ถ้าใครแบบอยากปลูกแบบ มีระบบน้ำ อ่ารดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ พืชผักพวกนั้นได้กินด้วย อ่า อาจจะมีพริกด้วย อาจจะมีมะละกอต้นหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อย่างสวนผมนะครับ อ่า ของผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นต้นกล้วยนะครับ ยังพอมีลูกกล้วยเล็กๆอยู่ เพราะว่าป่ามันเก้าปีแล้วนะครับ ก็ ก็พอมี พอมีเหลือบ้างนะ ต้นกล้วยไม่ใช่ว่าตายหมดนะ แต่ปลูกต้นกล้วยนี่ก็ได้นานหน่อย อ่า อย่างของผมมันส่วน ส่วนเยอะนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะถึงขั้นว่ามาปลูก ข้าวพงข้าวโพด ไม่มีเวลาปลูก มันอะไรที่แบบเก็บเกี่ยวได้เป็นก้อนโตได้ขนาดนั้นเนาะ ก็จะเป็นกล้วยนี่แหละ พอเป็นรายได้นิดๆหน่อยๆในระหว่างที่เรารอต้นไม้แล้วก็สร้างความร่มรื่นให้ผืนดินนะครับ สร้างความชุ่มชื้น แต่เรื่องการปลูกกล้วยก็ต้องไปดู บริบทพื้นที่ด้วยนะครับ <coughs> นี่พวกนี้ก็เหลือมาจากยุคยุคแรกนะ เนี่ยพอมีแสง ตรงนี้มีแสงส่องลงมามันก็พอยังเหลืออยู่ แต่พวกที่อยู่ตามร่องน้ำอ่ะยังเหลืออยู่ต้นกล้วยเดี๋ยวผมพาไปเดินดู ถ้าใคร แม้ไม่ทำระบบน้ำอะ แม้ไม่ทำระบบน้ำเนาะถ้าปลูกปีแรกๆเนี่ยต้นพริกเนี่ยเราก็มาปลูกได้ข้างๆต้นไม้ อืมแต่พอถึงฤดูแล้งมันก็อาจจะตายไปถ้าถ้าอยู่ในพื้นที่ลุ่มๆก็ไม่ตายนะครับพริก อาจจะปลูกพวก ผักต่างๆได้ใน ใกล้ๆกันกับหลุมต้นไม้ก็ลองไปค้นหาเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่ผมว่าไว้นะครับหลุมพอเพียงอ่าโดยประมาณ ถ้าปลูกอย่างนั้นก็ ต้นไม้อยู่ใกล้ๆกันได้ อาจจะเป็นต้นมะนาว ข้างกันกับต้นไม้เราเลยก็ได้ต้นมะละกอข้างๆอีกต้นหนึ่ง มะละกอก็โตไปขยับห่างไปอีกสักเมตรหนึ่งเป็นต้นกล้วยก็ได้ นะครับในระหว่างแถวก็จะปลูกข้าวโพดก็ได้แต่แบบนั้นอาจจะต้อง ดูเรื่องระบบน้ำด้วยนะครับถ้าบริบทพื้นที่มันเป็นที่ ลุ่มๆแบบนี้มันก็ปลูกได้หลากหลายอย่างฤดูแล้งก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่พื้นที่โคกๆหน่อยก็อาจจะ ทำระบบน้ำสำหรับพืชบางชนิดนะครับแต่บางชนิดก็ปลูกแบบธรรมชาติได้เลยนะครับเนี่ยโซนนี้ดิน ลุ่มๆหน่อย กล้วยยังให้ผลผลิตอยู่เลยนะครับนี่กล้วยพวกนี้ปลูกมาตั้งแต่ต้นไม้เล็กๆอ่าต้นไม้เล็กๆ <coughs> โอ้ลิ้นพันกันอีกแล้วรอเรือรอลิงเนี่ย <coughs> ต้นไม้เล็กๆนะครับ ตั้งแต่ปลูกปีแรกอ่ะดูดิกล้วยพวกนี้ยังเหลืออยู่ ยังได้ใช้ประโยชน์อยู่นะได้ตัดไปทอดไป เอ่ออะไรล่ะไปให้หมูไปกินอยู่ ต้นกล้วยก็ไปใช้สับให้หมูได้ผสมอาหารให้หมูได้นะครับเนี่ยพวกนี้ยังอยู่ได้อยู่ ตรงนี้ ร่องน้ำตรงนี้เพิ่งมาปลูกต้นไม้เสริมเมื่อประมาณสัก สามสี่ ปีก่อนนะครับ ต้นไม้ก็ยังไม่โตคลุมกล้วยสักเท่าไหร่ ก็ยังได้ผลผลิตนะ เห็นไหมระหว่างต้นไม้โตเราก็ยังมีกล้วยได้ สมัยก่อนตอนปลูกแรกๆนะครับ โอ้โห มันก็ต้นโตระเบิดระเบ้อแล้วล่ะ เครือใหญ่ ตัดทีก็ หลายเครือนะครับเนี่ยยังก็พอได้อยู่นะกล้วยพวกนี้ อย่างกล้วยเนี่ยถ้าปลูกแซมสวนต้นไม้เนี่ยในระหว่างต้นไม้โตอาจจะได้ถึง หกปีได้สบายเลย หกเจ็ดปี ห้าปีหกปีได้สบาย แต่ก่อนแถบนี้ก็เป็นกล้วยไปทั้งหมดนะครับที่ผมปลูก ก็อาจจะมีบางโซนที่ผมแบบปลูกข่าไปบ้างอ่า ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใช่แบบสร้างรายดงรายได้อะไรนะครับ ปลูกไว้พอกินบ้าง แต่ถ้าใครอยากจะปลูกที่พืชขายได้ ในระหว่างที่เรารอต้นไม้นะครับ มันก็มีหลากหลายอย่างอย่างที่ผมว่านั่นแหละ ปลูกในร่องไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ยังได้เนาะ ข้าวโพดได้ อะไรอีกล่ะ ข้าวได้ ข้าวโพดได้ มันสำปะหลังก็ได้ แต่ว่าถ้าปลูกกล้วยด้วยนะ ถ้าปลูกกล้วย แซมในป่าผลไม้แบบนี้ เอ้ย ป่าต้นไม้แบบนี้ ปี ปีแรกอะปลูก ข้าวโพดได้นะครับ เพราะว่าต้นกล้วยจะยังไม่โตมาก ฤดูแรกก็ได้เก็บข้าวโพดนะ เก็บข้าวโพดได้ฤดูแรกนะครับ หรือจะทำนาก็ได้ ต้นกล้วยยังไม่ ยังไม่บดบังพืชอื่น แต่ถ้าปลูกกล้วยร่วมสวนป่านะครับ ขึ้นปีที่สองต้นกล้วยเนี่ยโอ้โหโตระเบิดระเบ้อเลย โตถึงขั้นที่ว่า เราต้องสางใบออกเลยแหละ เพราะว่าใบมันก็จะบดบังต้นไม้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการปลูกกล้วยร่วมร่วมสวนป่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไป ถ้าใคร จะทำ ปลูกกล้วย ร่วมกับสวนป่าเนาะว่าจะปลูกอย่างไร คลิปนี้ก็คง เป็นการ อธิบายโดยคร่าวๆนะครับ ก็ให้ท่านไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตัวผมเองก็มันผ่านเวลาช่วงปลูกแรกๆมาแล้ว ก็พอเล่าเล่าให้ฟังได้แต่มันคงไม่เห็นภาพนะครับ เพราะว่าป่ามันโตมาแล้วนะครับ แต่ว่า อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้ สามสี่ ปีแรกเลยแล้วเราจะมานั่งรอให้ต้นไม้โตมันไม่ใช่อย่างที่คนอื่นเขาคิดกันเนาะ ในระหว่างที่ต้นไม้มันจะโต จนกว่ามันจะบดบังแสงเนี่ย มันก็สามารถปลูกพืชอย่างอื่นแซมได้ ถ้าเรามีกำลังพอนะครับก็ทำได้ อย่างของผมเนี่ยอ่ะพละกำลังผมไม่พอเมื่อก่อน ผมก็อย่างว่านะครับ ผมปลูกกับพื้นที่มันประมาณ ห้าสิบไร่นะครับ ต้นไม้ปีแรกที่ผมปลูกไปก็ หกเจ็ดพันต้นนะครับ มันก็แทบไม่มีเวลา แค่ตัดหญ้ากับรดน้ำต้นไม้นี่ก็โอ้โหเต็มที่แล้วนะครับ ก็ปลูกได้แค่กล้วยเมื่อก่อนนะครับ ปลูกกล้วยร่วมสวนป่าไปก็โอ้โห เกือบเกือบสองพันเกือบเกือบสองพันกอเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อน มันก็จะมีจุดที่ปลูกได้ปลูกไม่ได้เนาะต้นกล้วย แต่ก็ถือว่าโอเคเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับ เออมีอย่างอย่างสวนยางตรงข้ามนะ เขาก็ปลูกพร้อมๆผมนี่แหละเขาปลูกยางพาราก่อนสักสองปีมั้งสองสามปี ก็เขาให้คนมาปลูกพริกนะเมื่อก่อนพริกเขาก็ปลูกได้แต่เขาทำระบบน้ำนะ ทำระบบน้ำแล้วก็ปลูกพริกปลูกอยู่สองปีเลยนะเท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยอย่างพริกเขาก็ปลูกได้แต่ว่าต้องลงระบบน้ำหน่อยฮะ โอ้มันหลากหลายอย่างเนาะ คนที่ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าโอ้โหปลูกต้นไม้จะกินอะไรอย่างที่ผมว่าไว้นะครับ แต่คนที่เข้าใจแล้วก็โอ้โห อยากกินอะไรก็ปลูกไปเถอะ <laughs> ปลูกร่วมกันได้เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ พืชที่เราสามารถปลูก ร่วมสวนป่าได้ก่อนที่มันจะเติบโตเป็นป่าแบบนี้เนาะถ้าปลูกต้นไม้ไปแล้วก็แรกนะครับ มากมายหลากหลายอย่างก็ไปค้นหาเพิ่มเติมนะครับ